นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะทะเลหมอกที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับและอุทยานไม้ดอกจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้กำลังเปลี่ยนสีสวยงามทีเดียวครับ ดอกไม้เปลี่ยนสีดอกไฮเดรนเยียและพันไม้นานาชนิดภายในอุทยานไม้ดอกเพลาเพลินอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดในช่วงนี้ที่อากาศเย็นสบายทำให้นักท่องเที่ยวพาครอบครัวเดินทางมาเที่ยวชมอย่างคึกคักถึงวันละ 2,000 ถึง 3,000 คน บรรยากาศภายในอุทยานไม้ดอกแห่งนี้นะครับมีการจำลองหมู่บ้านเมืองหนาวประดับตกแต่งด้วยดอกไฮเดรนเยียซึ่งเป็นดอกไม้ที่สามารถเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูม่วงและเขียวพร้อมกับจำลองป่าดึกดำบรรพ์รวบรวมพันธุ์เฟิร์นสกุลต่างๆมาจัดแสดงและจัดซุ้มถ่ายภาพที่ระลึกด้วย ส่วนที่ภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดของจังหวัดตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็มีจำนวนนับหมื่นคนนะครับไปพักกางเต็นท์เพื่อสัมผัสอากาศหนาวเย็นชมทะเลหมอกในตอนเช้าและทัศนียภาพที่สวยงามทางธรรมชาติซึ่งแต่ละปีนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่นี่นับแสนคนเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่าปีละ100ล้านบาท โดยช่วงนี้ภูทับเบิกได้มีการจัดการหรือว่างานเทศกาลท่องเที่ยวนะครับโดยการจัดแสดงต่างๆของชาวเขาเผ่าม้งและมีการปล่อยโคมลอยจำนวน109ลูกเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย